เมื่อฟ้าเปิดทางให้เงินทองไหลมา แต่เบื้องหลังความรุ่งเรือง อาจมีเงาแห่งสุขภาพซ่อนอยู่ วันนี้ขอพาทุกท่านไปพบกับ 5 ราศีที่ดวงการเงินพุ่งแรง แต่ต้องระวังภัยเงียบจากร่างกาย จะมีราศีใดบ้างมาฟังคำทำนายไปพร้อมกันเลยค่ะ 5 ราศีดวงต้องระวังเรื่องสุขภาพ เตรียมรับข่าวดี เดือนนี้ดวงการเงินของคุณพุ่งแรง โชคลาภโดดเด่นไม่แพ้ใคร แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะมีเรื่องสุขภาพที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้เงินได้ทองจากหลายช่องทาง ทั้งจากน้ำพักน้ำแรง โชคลาภหรือแม้กระทั่งมรดก เรียกได้ว่าเป็นปีที่กอบโกยสุดๆ ชาวราศีสิงห์แม้เงินจะดี แต่ก็อาจเหนื่อยจากการทำงานหนักทำให้ร่างกายอ่อนล้า ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ราศีกุม การเงินของชาวราศีกุมพุ่งแรง มีเกณฑ์ได้โชคหรือลาภลอยแบบไม่คาดฝัน ชาวราศีกุมอาจมีภาระงานที่หนักขึ้น ทำให้ละเลยเรื่องสุขภาพ ควรหาเวลาดูแลตัวเองและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ราศีพฤษภ การเงินและโชคลาภของชาวราศีพฤษภก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ทั้งจากรายได้ประจำและการลงทุน เนื่องจากราศีพฤษภเป็นราศีที่โชคด้านการเงินดี อาจมีกิจกรรมที่ต้องใช้แรงเยอะ หรือเดินทางบ่อย ควรระวังเรื่องการหกล้มฟกช้ำไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ราศีมีน ชาวราศีมีนมีจังหวะดีๆเข้ามาในชีวิต มีโอกาสพลิกฟื้นและประสบความสำเร็จในด้านการเงิน สุขภาพของชาวราศีมีนโดยเฉพาะหัวใจและหลัง อาจเป็นจุดอ่อนที่ควรระวังเป็นพิเศษ ราศีกัน ดวงโชคลาภของชาวราศีกันโดดเด่นมาก อาจได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัว ชาวราศีกันเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว แต่ปีนี้ยังคงต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่ายขึ้น ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดองของมึนเมาหรือกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย แม้ดวงการเงินจะขึ้น แต่อย่าลืมไม่มีทรัพย์ใดมีค่ายิ่งกว่าสุขภาพที่ดี ขอให้ทุกท่านรู้เท่าทันดวงชะตา ใช้จังหวะที่ดีสร้างทรัพย์ และพักร่างกายให้พอเพียง ในเส้นทางของโชคชะตากำลังใจจากผู้รับชมคือพลังสำคัญของผู้ทำคลิป หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกด Super Thanks เพื่อเป็นแรงบุญแรงใจให้กันนะคะ หรือจะสนับสนุนผ่านผลิตภัณฑ์ที่ทางช่องเราติดแท็กไว้ ก็เป็นอีกหนึ่งพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้เราสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีเงินไหลมาสุขภาพดีและแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ